ดึง วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆสำหรับการทำที่ไว้แก้วนะ เวลาเราไปห้างเวลาอะไรที่เขาดึงลงอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนทำไว้ที่บ้านได้ หรือว่าเวลาเราไปกินพวกอเมซอนแล้วเราเหลือแก้วมานะทำแบบนี้ได้เลย ผมก็จะใช้เป็นแก้วโอ่งเนี่ย ผมจะตัดลงมาประมาณอีกเหมือนอีกข้อนึงอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่แล้วก็แก้วโอ่งมาตัดลักษณะนี้ได้เลย มีประโยชน์นะจริงๆเลยนี่ จะได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วผ่าแก้วแบบนี้บูมดูนี่ ผ่าทีๆหน่อย ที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  นี่มันจะได้แบบนี้เห็นปะนี่เสร็จแล้วเอานิ้วกดลงให้มันงอ เทคนิคนี้ ดีนะ บูมพอได้เสร็จแล้วมันจะได้ประมาณนี้นะเราก็ไปหาที่ยึดในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นใกล้ตู้นงตู้น้ำนี่เราก็มาเจาะบูม ลักษณะนี้ นี่เราก็ยึดไว้ลักษณะนี้ได้เลยนะเสร็จแล้วแก้วน้ำที่เรามีนะที่เราเหลือหรือเป็นแก้วพวกอเมซอนนะโดยใส่เข้าไปเวลาเราจะใช้ละบูมดูดึง นี่ดึงง่ายๆเนี่ยเห็นไหมอีกอันก็จะลงมาต่อแบบนี้เนี่ยดูดึงได้เลยง่ายๆดู แค่นี้เอง ทำไว้ ถ้าเป็นขวดน้ำก็จะยิ่งดีกว่านี้นะใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับการทำที่ไว้แก้วแบบนี้นะที่เก็บแก้วแบบนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณครับดู โอ้โห